พลอยใสเพชรยนต์สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องเดิมเลยนะคะ Youtube พลอยใสรถสวยรีวิวนะคะ วันนี้นะคะพลอยใสนำรถกระบะมาอีกแล้วนะคะ กับใครที่กำลังถามหานะคะ dmax Cab นะคะที่ผ่อน แปดพัน ราคา สี่แสน วันนี้พลอยใสจัดมาให้แล้วนะคะ สีบรอนซ์สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้านี้เลยเป็นเจ้า Isuzu dmax Cab นะคะ หนึ่งจุดเก้า Z ปี สองพันสิบแปด คันนี้บอกเลยว่าสภาพใหม่เอี่ยมนะคะ รถไม่ค่อยผ่านการใช้งานเลยนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะคะ เป็นรถปี สิบแปด ยังถือว่าเป็นรถปีใหม่อยู่นะคะ หน้าสวยนะคะ คันนี้แล้วก็ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ตัวกอไม้อ่าตัวไม้นะคะ ก็เป็นไม้แท้เดิมไม่มีการกรอไม้ราคาตั้งขายคันนี้อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฟังไม่ผิดนะคะ dmax คันนี้ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน บาทสำหรับรายได้นะคะ รายได้เท่าไหร่นะคะสำหรับคันนี้ขอ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นไป สามารถเช่าซื้อได้คนเดียวเลยนะคะ สภาพตัวรถสามารถตรวจสอบที่มาที่ไปได้ทุกคันนะคะ หากพบเจอนะคะว่าเราเคยมีประสบอุบัติเหตุจมน้ำหรืออะไรมาก็แล้วแต่นะคะ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ วารันตีหลังการขายมีให้ด้วยนะคะ ของแถมมีให้เช่นเดียวกัน แล้วก็โปรโมชั่นปีใหม่นี้นะคะ ส่งท้ายปีขับฟรี เก้าสิบ วันยังมีอยู่นะคะ ใครที่กำลังมองหาหรือสนใจรังเลนะคะ วันนี้ก็ ให้ดูเป็นคลิปนี้เลยนะคะ ให้ดูเป็นเจ้า dmax คันนี้เลยสำหรับสาวกที่ชอบ dmax ตัว Isuzu dmax นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้พลอยใสด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ รถสวยๆ เนาะเรามาดูในส่วนของด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้ได้มาเป็นไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อย ไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมเดียวกัน ซึ่งหลอดไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วหนึ่งคู่หน้าเลยนะคะ ส่วนไฟตัดหมอกก็จะตัดขอบด้วยโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งออกแบบมาได้สวยมากนะคะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าของเขาจะเป็นโครเมียมสองเส้นแบบนี้เลยนะคะ ออกแบบทรงเขี้ยวมาได้ดุดันมากๆเลย ตรงกลางนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์โลโก้ Isuzu นะคะ ที่เป็นโครเมียมนั่นเอง แล้วก็เพิ่มเติมนะคะ ด้านหน้านะคะ มีเซ็นเซอร์หน้ามาให้สองจุดนะคะ อยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ป้ายทะเบียนนะคะ หมายเลขทะเบียน สองทพุเท่าถอถุงเจ็ดสามเก้าศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ ป้ายเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถขับออกจากเพชรยนต์ของเราด้วยป้ายนี้เลย เลขนี้เลยเนาะ ใครชอบก็ดูกันเอาต่อมานะคะ ในส่วนของกันชนด้านข้างนะคะ แนบสนิทนะคะ ยืนยันได้ว่ารถของเราไม่เคยประสบอุบัติเหตุมานะคะ ตัวรถสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปได้ทุกคันนะคะพลอยใสยืนยันคำเดิม มาดูในส่วนของตัวล้อกันต่อเลยนะคะ ได้มาเป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมๆของแท้ Isuzu ตรงรุ่นนะคะ และที่สำคัญนะคะ แน่นอนอยู่แล้วว่าล้อเดิมนะคะ จะต้องเป็นล้อที่ทนทานและแข็งแรงนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมนะคะ ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ ได้ยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ สิบ นะคะ ซึ่งดอกยางนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ สะพานยางนะคะ ดูกันช้าๆชัดๆ ภายในซุ้มล้อนะคะ โช้คอัพอะไรต่างๆนะคะ แท้เดิมหัวน็อตหัวน็อตยังอยู่เหมือนเดิมทุกจุดนะคะ น็อตไม่มีขยับเลย ด้านข้างตัวรถนะคะ คันนี้มีในส่วนของบันไดข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินต่อเติมเพิ่มเติมใดๆเลยนะคะ ด้านข้างไม่มีรอยแก้มบุ๋มรอยชน รอยเฉี่ยวมาอย่างแน่นอนนะคะ สภาพกริบมากๆ ขึ้นมานะคะ เราจะเจอในส่วนของตัวกระจกข้างนะคะ ที่เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว มีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวกระจกให้เรียบร้อยเลยนะคะ ทั้งสองฝั่ง กระจกตัวรถนะคะ ก็เป็นกระจกแท้เดิมนะคะ โลโก้ Isuzu ยังอยู่เนาะด้ามจับประตูออกแบบมาเป็นโครเมียมสวยงามนะคะ ภายด้านข้างนะคะ ไม่มีรอยเลยนะคะ ไม่มีรอยเลย คันนี้ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาในส่วนของด้านหลังนะคะ เรามาดูในส่วนของด้านบนเลยนะคะ จะมีในส่วนของตัวไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะคะ liner ด้านหลังนะคะ สะอาดใหม่นะคะ เหลือทำความสะอาดอีกรอบเดียวนะคะ สามารถส่งมอบได้เลย แล้วก็มีในส่วนของชุดกันกระแทกนะคะ มาให้รอบคันแบบนี้เลย ตัวไฟท้ายนะคะ ได้มาเป็นไฟแท้เดิมโรงงานเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีตัวรุ่นนะคะ แซด ดี ดี ไอ นะคะ ตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็ ด้ามจับประตูนะคะ ที่เป็นโครเมียมนั่นเอง คันนี้บันไดหลังมีมาให้เรียบร้อยนะคะ เพิ่มเติมนะคะ มีในส่วนของกล้องถอยมาให้หนึ่งตัวนะคะ จะอยู่ในส่วนของด้านข้างกับป้ายทะเบียนด้านหลังเลย แล้วก็เซ็นเซอร์หลังอีกสองจุดนะคะ คันนี้พร้อมเอ่อตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ไปดูด้านในกันเลยดีกว่า ภายในนะคะดูเลยนะคะ สวยไหมอ่าเปิดมาภายในเป็นสีดำนะคะสำหรับคันนี้ภายในเป็นสีดำนะคะ แผงประตูนะคะ มีที่สำหรับเก็บของเก็บสัมภาระให้เช่นเคย ที่พักแขนนะคะ ได้มาเป็นเบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้เลย ตัวเบาะไม่มีขาดนะคะ เส้นด้ายไม่มีหลุดเลย แล้วก็ตัวด้ามจับประตูด้านในนะคะนะคะ ก็จะได้เป็นตัวโครเมียม แผงสวิตช์ควบคุมนะคะ จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจก มาดูด้านในกันเลยนะคะ คันนี้ได้มาเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ด้ายแดงแบบนี้เลย ตัวเบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดเลยนะคะ คันนี้สภาพใหม่เอี่ยมมากๆนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของปรับกระจกข้างซ้ายขวาแบบออโต้นั่นเอง พวงมาลัยนะคะ ได้มาเป็นพวงมาลัยสามก้านแบบมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถสั่งการจากพวงมาลัยได้เลย หน้าจอแสดงผลนะคะ เรือนไมล์นะคะต่างๆชัดเจนนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านบนนะคะ ใหม่สะอาด คันนี้นะคะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องเสียงกันเลยนะคะ ชุดเครื่องเสียงนะคะ ก็รองรับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม สามารถเสียบใส่แผ่น ซี ดี ได้ด้วยนะคะ ลงมานะคะก็จะเจอในส่วนของระบบแอร์ที่เป็นระบบแอร์อนาล็อกอยู่ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ manual หก speed นะคะ เป็นเกียร์ manual แบบถุงคลุมนั่นเองนะคะ ข้อดีของเขาเราสามารถกันสิ่งสกปรกกันฝุ่นกันแมลงนะคะ ลงไปในส่วนของฐานเกียร์โซนเกียร์ได้ แล้วก็จะมีที่สำหรับจุดบุหรี่มาให้หนึ่งฝั่งนะคะ ด้านข้างนะคะก็จะเป็นเบรกมือแล้วก็ที่เก็บของสัมภาระต่างๆนะคะ ภายในคันนี้ สะอาดใหม่นะคะ รถไม่ค่อยผ่านการใช้งานเลย แล้วก็ด้านบนนะคะ จะมีในส่วนของดวงไฟนะคะ แล้วก็ที่เก็บแว่นนะคะ มีมาให้นะคะ ทั่วๆไปเลย ให้ดูสภาพโดยรวมนะคะ คันนี้ ตอบโจทย์แน่นอน เรามาดูในส่วนของแม็กด้านอ่าแคปด้านหลังกันเลย ตัวประตูแคปนะคะ สามารถเปิดได้แล้วก็จะสามารถเปิดรับลมได้ตรงนี้ ในส่วนของกระจกด้านหลังนะคะ ด้านหลังเขาได้มาเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ สีดำให้ดูกว้างๆอ่ะ ไม่เล็กเลยนะคะ นั่งสบายนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าจะอึดอัดหรือนั่งไม่สบายนะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลยสำหรับใครที่ชอบ D-Max ทรงนี้นะคะ เป็นแคปเนาะก็เหมาะเลยใครที่อยากได้นะคะ ก็คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลย เพราะว่าสวยนะคะ สภาพใหม่ ไม่ไม่เยอะนะคะ ตัวรถเป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิม แท้บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีตัดแต่งหรือปรับสีตัดต่อมาแน่นอนนะคะ อันนี้ก็ warranty ให้เลย ตัวเบาะด้านหลังไม่มีขาดเช่นเดียวกันนะคะ ตัวพักพิงนะคะ ก็เป็นเบาะหนังเช่นกัน แล้วก็ชุดแม่แรงยางอะไหล่สำรองนะคะ ก็จะมีให้ครบเลยนะคะ อุปกรณ์ทุกชิ้นนะคะ อยู่เหมือนเดิมทุกจุดนะคะ ทุกชิ้นส่วนไม่มีอันไหนชำรุดหรือเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวย้ำราคาให้อีกรอบนึงนะคะ ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครที่สนใจสามารถโทรติดต่อเข้ามาหาพลอยใสได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก สี่ ศูนย์ หก ห้า นะคะ โทรโทรมาได้ตลอดเลยนะคะ ถ้าโทรไม่ติดฝากเบอร์โทรไว้ได้นะคะ เดี๋ยวพลอยใสจะติดต่อกลับไปนะคะ ตอนนี้นะคะ ใครที่กำลังลังเลนะคะ หารถกลับบ้านในช่วงปีใหม่อยู่นะคะ ไม่ต้องรอแล้วนะคะ ออกวันนี้ผ่อนปีหน้าเหมือนเดิมนะคะ รีบโทรเข้ามากันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวถ้าช้าหมดรถไม่อยู่แน่นอนนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เรามีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันนะคะ ทักเข้ามาหาสอบถามกันได้นะคะสำหรับวันนี้ฝาก D-Max คันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ